สวัสดีครับ มาแล้วครับผม Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้มาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีครับกับที่นี่เลย ยุ้งเกลือบ้านแหลมนะครับเป็นคาเฟ่เก๋ๆที่เขาเอายุ้งเกลือมาทำเป็นคาเฟ่ครับบรรยากาศนี่บอกเลยว่าดีมากๆนะครับถ่ายรูปสวยด้วยเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียเก๋ที่แปลกแหวกแนวนะครับเอายุ้งเกลือเนี่ยมาทำเป็นคาเฟ่แถมยังได้บรรยากาศเป็นท้องทุ่งเป็นนาเกลือข้างหลังสวยมากเอกลักษณ์โดดเด่นเนี่ยความขาวความใสตรงนี้ตัดกับขอบฟ้านี่สวยจริงๆแล้วก็ยังได้จิบกาแฟด้วยฮะไป เข้ามาด้านในคุณผู้ชมลองดูนะครับบรรยากาศคล้ายๆกับ food court เลยนะครับแต่ว่านี่คือยุ้งเกลือที่เขาประยุกต์แล้วนะครับแล้วก็จะมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานรวมทั้งเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็กาแฟด้วยนะครับก็ไปซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลยครับ อาหารน่าทานมากครับผมมาดูกันหน่อยนะครับจานนี้ไก่ทอดดอกเกลือครับจานนี้เป็นข้าวคลุกกะปิปูเยอะมากนะฮะอันนี้ข้าวขยำปูส้มตำชะครามทอดแล้วก็จานนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูครับ คุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูแต่ที่พิเศษสำหรับผมเลยเนี่ยจะเป็นส้มตำชะครามทอดความกรอบของชะครามที่เขาทอดทานกับส้มตำคลุกเคล้ากันได้ดีมากแต่เมนูขนมจีนน้ำยาปูโดนสุดๆฮะเนื้อปูแบบโหแน่นๆแล้วทานกับขนมจีนนี่คือจานเดียวไม่พอแน่นอนอิ่มแล้วครับเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวในนี้กันหน่อยครับ อิ่มท้องแล้วมาเดินเล่นกันหน่อยนะครับมุมนี้เป็นประวัติขั้นตอนการทำนาเกลือรวมถึงประเภทของเกลือด้วยแล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นดอกเกลือเป็นมุมความรู้จริงๆได้ความรู้กลับบ้านแน่นอน มุมถ่ายรูปที่นี่ก็เยอะมากนะครับอย่างด้านหลังกังหันลมขนาดใหญ่นะครับเก๋มากนะครับพอยืนปุ๊บเนี่ย background เป็นนาเกลือสีขาวๆด้วยนะครับสวยจริงๆครับ นี่ฮะ มุมสูงเลยเขาทำเป็นสะพานไม้ทอดยาวมาตรงนาเกลือตรงนี้ด้วยนะครับถ่ายรูปมุมนั้นมาตรงนี้เท่แน่ๆฮะ ตรงนี้ชิลมากครับเป็นสะพานไม้นะครับที่เขาเอาไว้เดินชมนาเกลือตรงนี้นะครับมองวิวได้รอบเลยฮะสามร้อยหกสิบองศานะครับคุณผู้ชมมาก็ต้องเดินมาตรงนี้นะครับผมว่าบรรยากาศดีมากครับ แต่ถ้าใครอยากจะนั่งชิวๆนะครับไม่อยากเดินลงไปก็ตรงนี้อีกมุมหนึ่งเลยฮะผมว่านั่งได้สบายๆนะลมพัดแบบโอเคเลยฮะบรรยากาศดีมากครับ ขับรถมาเหนื่อยๆนะครับเส้นทางบ้านแหลมหาดเจ้าสำราญเนี่ยนะครับก็แนะนำครับคาเฟ่ชิลๆที่นี่ครับทานกาแฟสักแก้วหนึ่งนะครับแล้วค่อยไปเที่ยวต่อนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก